พระประวัติย่อ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระเกียรติคุณฟุ้งเฟื่องไปในจตุรทิศ ด้วยพระปฏิปทาอันงดงาม ดังจะขออัญเชิญมาณที่นี้ ควรทราบว่า ราชทินานามสมเด็จพระราชาคณะ ที่สมเด็จพระญาณสังวรนี้ เป็นราชทินานามพิเศษ ที่โปรดพระราชทานสถาปนาแก่ พระเถระผู้ทรงคุณทางวิปัสสนาธุระเท่านั้น นับแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ทรงโปรดเกล้าพระราชทานสถาปนา สมเด็จพระญาณสังวรสุข เป็นสมเด็จพระสังฆราช เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม ก็ไม่ทรงโปรดพระราชทานสถาปนา ราชทินานามนี้แก่พระเถระรูปใดอีกเลย นับเป็นเวลาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปี จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า จึงทรงโปรดให้สถาปนาเจ้าพระคุณสมเด็จในตำแหน่งที่ สมเด็จพระญาณสังวรเป็นรูปที่สอง อันเป็นการแสดงให้ปรากฏว่า เจ้าพระคุณสมเด็จ ทรงเป็นพระเถระผู้ทรงคุณทางวิปัสสนาธุระ ที่สมควรแก่ราชทินานามนี้ ครั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พระชนมายุได้ เจ็ดสิบห้า พรรษา จึงได้รับพระราชทานสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในราชทินานามเดิมคือ สมเด็จพระญาณสังวร แทนราชทินานามสำหรับตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราช ที่ถือเป็นประเพณีปฏิบัติกันมา คือสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ทั้งนี้ก็เพื่อให้พระเกียรติคุณทางวิปัสสนาธุระของเจ้าพระคุณสมเด็จ ยังเป็นที่ปรากฏอยู่สืบไป พระชาติภูมิ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี มีพระนามเดิมว่าเจริญคชวัตร ประสูติเมื่อวันที่สามตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เวลาประมาณ สี่นาฬิกาเศษ นับอย่างปัจจุบันเป็นวันที่สี่ตุลาคม ตรงกับวันศุกร์ขึ้นสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด ปีฉลู ณ ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี พระชนกชื่อ นายน้อยคชวัตร ถึงแก่กรรมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย หกสิบห้า พระชนนีชื่อ นางกิมน้อยคชวัฒน์ ถึงแก่กรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ชีวิตเยาว์วัย นับว่าเป็นสุขและอบอุ่น เพราะป้าเฮงผู้เป็นพี่สาวของโยมมารดาได้ขอมาเลี้ยงและดูแลอย่างทนุถนอม ส่วนที่นับว่าเป็นทุกข์ก็มีอยู่บ้าง คือทรงเจ็บป่วยทรมานทางร่างกายอยู่เสมอ คราวหนึ่ง ทรงป่วยหนัก จนญาติญาติพากันคิดว่าคงจะไม่รอด และบนว่า ถ้าหายป่วยจะให้บวชแก้บน เป็นเหตุให้ทรงได้บรรพชาเป็นสามเณรในเวลาต่อมา พระนิสัยที่แปลก อาจกล่าวได้ว่า เป็นบุพนิมิตในชีวิตก็คือ การชอบเล่นเป็นพระ หรือเล่นประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเช่น เล่นสร้างถ้ำก่อเจดีย์เล่นทอดผ้าป่าทอดกฐิน เล่นทิ้งกระจาด แม้ของเล่นก็ชอบทำคัมภีร์เทศเล็กๆหรือทำตาลปัตรเล็กๆอีกอย่างหนึ่ง ก็ชอบเล่นจุดเทียนบางครั้ง นั่งดูเทียนเล่นอยู่คนเดียวจนสว่าง บรรพชา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า พระชนมายุย่าง สิบสี่ พรรษา พระชนนีและป้าชักชวนให้บวชเป็นสามเณรแก้บนที่ค้างมาหลายปี จึงตกลงพระทัยบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดเทวสังฆาราม โดยพระครูอดุลยกิจ ดีพุทธโชติเจ้าอาวาสวัดเทวสังฆาราม ซึ่งเรียกกันว่าหลวงพ่อวัดเหนือเป็นพระอุปัชฌาย์ และพระครู นิวิตสมาจารย์ เหรียญสุวรรณโชติ เจ้าอาวาสวัดศรีอุปลารามซึ่งเรียกกันว่า หลวงพ่อวัดหนองบัวเป็นพระอาจารย์ให้ไตรสรณคมและศีล พรรษาแรก จำพรรษาณวัดเทวสังฆารามไม่ได้เล่าเรียนอะไร นอกจากท่องสามเณรสิกขาและท่องบททำวัดสวดมนต์เท่านั้น ครั้นออกพรรษาแล้ว หลวงพ่อจึงชักชวนให้ไปเรียนภาษาบาลีที่วัดเสน่หาในจังหวัดนครปฐม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จึงได้เรียนบาลีไวยากรณ์ที่วัดเสน่หาในพรรษาศกนั้น ครั้นถึงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลวงพ่อวัดเหนือ ได้นำเจ้าพระคุณสมเด็จขึ้นเฝ้าถวายตัวต่อสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ ซึ่งขณะนั้นทรงดำรงสมณศักดิ์ที่ สมเด็จพระวชิรญาณวงศ์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ได้ทรงพระเมตตารับไว้ และประทานนามฉายาให้ว่า สุวัฒโน ซึ่งมีความหมายว่าผู้เจริญดี ในปีนั้น ทรงสอบได้นักธรรมชั้นตรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ทรงสอบได้นักธรรมชั้นโทและปริญญาธรรมสามประโยค พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ทรงตั้งใจเรียนประโยคสี่ แต่มาสอบได้พร้อมกับนักธรรมชั้นเอกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ชีวิตในปฐมวัย ดำเนินไปอย่างราบรื่นด้วยมีผู้ปกครองและครูอาจารย์ที่ดี และทรงมีพื้นอัธยาศัยที่ดีโน้มเอียงไปในทางพระศาสนา เป็นเหตุให้พระองค์ประสบความสำเร็จในชีวิตปฐมวัย อุปสมบท ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ทรงมีพระชนมายุครบอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ทรงกลับไปอุปสมบทณวัดเทวสังฆารามกาญจนบุรี เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน โดยมีพระครูอดุลยสมณกิจ หลวงพ่อวัดเหนือเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูนิวิตสมาจารย์ หลวงพ่อวัดหนองบัว เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระประหลัดหรุงเจ้าวาดวัดทุ่งสมอ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ครั้นอุปสมบทแล้วได้อยู่จำพรรษาณวัดเทวสังฆาราม เพื่อช่วยหลวงพ่อสอนพระปริยัติธรรมตามความมุ่งหมายของท่านหนึ่งพรรษา ครั้นออกพรรษาแล้วได้กลับมาอยู่วัดบวรนิเวศวิหารตามเดิม และได้ทรงทำทันหีกรรม คืออุปสมบทซ้ำเป็นธรรมยุต ที่วัดบวรนิเวศวิหารอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ ขณะทรงดำรงสมณศักดิ์ที่ สมเด็จพระวชิรญาณวงศ์ หม่อมราชวงศ์ชื่นนพวงศ์ ทรงเป็นพระอุปัชฌาย์ พระรัตนทัชมุนี จู อิสระญาโน ต่อมาได้รับสมณศักดิ์ที่พระเทพเมธีเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ในปีนี้ทรงสอบได้ปริญญาธรรมห้าประโยค พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทรงสอบได้ปริญญาธรรมหกประโยค พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ทรงสอบได้ปริญญาธรรมเจ็ดประโยค พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ทรงสอบได้ปริญญาธรรมแปดประโยค และพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสี่ ทรงสอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยค ชีวิตในมัชฌิมวัย เป็นช่วงเวลาของการเรียนและการแสวงหาความรู้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า การได้รับความไว้วางพระทัยให้เป็นเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้านั้น นับเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ได้ทรงเรียนรู้งานด้านต่างๆ ทั้งงานคณะสงฆ์ งานวิชาการ และงานสั่งสอน เผยแผ่ ตลอดจนการปฏิบัติฝ่ายวิปัสสนาธุระ ทรงปฏิบัติสมาธิกรรมฐานอย่างต่อเนื่องเป็นกิจวัตร ทรงปฏิบัติพระองค์แบบพระกรรมฐานในเมือง ทรงเล่าว่าเป็นธรรมเนียมที่ถือปฏิบัติกันมาในคณะธรรมยุตว่า ภิกษุสามเณรพึงปฏิบัติสมาธิกรรมฐานเพื่อเป็นเครื่องรักษาใจ ให้ใจมีงานที่ถูกต้องได้คิดได้ทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระผู้เป็นเถระหรือเป็นผู้ปกครองหมู่คณะ พึงถือเป็นกิจที่จะต้องปฏิบัติ ไม่ว่าจะอยู่ในป่าหรือในเมือง เพื่อเป็นแบบอย่างแก่ภิกษุสามเณรที่อยู่ในปกครอง เมื่อทรงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร นับแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เป็นต้นมา ก็ทรงมีภาระหน้าที่เพิ่มขึ้น คือการอบรมสั่งสอนภิกษุสามเณร ในฐานะทรงเป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้าพระคุณสมเด็จนั้น พูดเหมือนเขียน ทรงเทศจากความคิดที่ไตร่ตรองโดยแยบคายแล้ว ลีลาการเทศของพระองค์จึงต่างจากพระเถระอื่นๆ คือพูดช้าๆ เป็นวรรคเป็นตอน เหมือนกับทรงทิ้งช่วงให้คนฟัง คิดตามกระแสธรรมที่ทรงแสดง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เสด็จออกทรงผนวช และประทับณวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงปฏิบัติสมณธรรมเป็นเวลา สิบห้า วัน จึงทรงลาผนวช ในระหว่างนั้น สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ พระราชอุปัธยาจารย์ในการทรงผนวชครั้งนี้ ได้ทรงมอบความไว้วางพระทัยในปฏิปทาและความสามารถ จึงทรงเลือกเจ้าพระคุณสมเด็จขณะทรงดำรงสมณศักดิ์ที่ พระโสพลคณาภรณ์ให้เป็นพระอภิบาล พระพี่เลี้ยงทำหน้าที่ถวายคำแนะนำเกี่ยวกับการทรงผนวชแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดระยะเวลาแห่งการทรงผนวช เจ้าพระคุณสมเด็จ ทรงเป็นพระมหาเถระผู้คงแก่เรียนพระองค์หนึ่งในปัจจุบัน ทรงรอบรู้แตกฉานในพระพุทธศาสนาทั้งในด้านปริยัติและปฏิบัติ กำลังเรียนใหญ่หรืออย่าบ้าเรียนมากนัก หัดทำกรรมฐานเสียบ้าง รับสั่งของสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ เป็นเหตุให้พระองค์ทรงสนพระทัย ในการปฏิบัติกรรมฐานตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แม้ครูบาอาจารย์สายวัดป่าที่ปรากฏชื่อลือนาม อันเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชน เจ้าพระคุณสมเด็จ ก็ได้ทรงจาริกไปประทับเพื่อนมัสการสนทนาธรรม และปฏิบัติธรรมกับท่านเหล่านั้นอยู่เสมอชั่วระยะการหนึ่ง ตามแต่โอกาสอำนวย อาทิเช่น หลวงปู่ดูล อตุโล หลวงปู่เทศ เทศรังสี หลวงปู่ชอบ ฐานสโม หลวงปู่ฟั่น อาจาโร หลวงปู่ขาว อนาลโย และหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน นอกจากนี้เจ้าพระคุณสมเด็จ ยังเป็นเพื่อนสหธรรมิกที่สนิทสนมกันยิ่ง กับองค์หลวงปู่เขียนทิตสีโล ด้วยปรากฏว่า ในปีที่ท่านสอบปริญญาธรรมเก้าประโยคได้นั้น ทั้งสองพระองค์สอบได้พร้อมกันและอยู่ในสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหารเช่นเดียวกัน คุณธรรมที่โดดเด่นในชีวิต ขันติ ต้องใช้ความอดทนอย่างมากต่อพระสุขภาพที่อ่อนแอ ซึ่งถือเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการศึกษาเล่าเรียน ความใฝ่รู้ไม่เคยจืดจาง ทรงอ่านหนังสือทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ บางครั้งยังทรงแนะนำผู้ใกล้ชิดให้อ่านด้วย เรื่องนี้เขาเขียนดีน่าอ่าน ความกตัญญูนั่นของโยมแม่เอาไว้ที่เดิม มีผู้จะเอาไปทิ้ง ผ้าอาสนะที่พระชนนีเย็บถวาย แม้จะเก่าแล้ว ผู้มีพระคุณต่อพระองค์แม้เพียงเล็กน้อย ก็ทรงหาโอกาสสนองคุณอยู่ไม่ลืมเลือน ความถ่อมตน ทรงเป็นพระเถระที่สงบเสงี่ยมสำรวม ตรัสน้อยและไม่ชอบแสดงตน ใครๆไม่ควรที่จะอวดอ้างตนว่าเป็นครูอาจารย์ของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ทุกคนมีหน้าที่ต้องถวายงานสนองพระราชประสงค์เท่านั้น ทรงรับสั่ง เมื่อมีผู้กล่าวว่า พระองค์เป็นพระอาจารย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คารวะธรรม ทรงมีความเคารพต่อพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โดยเฉพาะพระกรรมฐาน เมื่อมาสู่พระอาราม ทรงต้อนรับปฏิสันถานด้วยความเคารพอย่างดียิ่ง ความเป็นผู้มักน้อยสันโดษ พระเณรไม่ควรอยู่อย่างหรูหรา ทรงเตือนภิกษุสามเณรอยู่เสมอว่าเป็นพระต้องจน ทรงปฏิบัติพระองค์อย่างเรียบง่าย แม้ที่อยู่อาศัยก็ไม่โปรดให้ประดับตกแต่ง พระปฏิปทาจริยาวัตรของเจ้าพระคุณสมเด็จ จึงเป็นที่น่าประทับใจและเป็นปฏิปทาที่ควรแก่การยึดถือ เป็นเนติแบบอย่างอันดียิ่ง